นอกจากคำแถลง ที่ไม่ตรงกันระหว่างตำรวจและคุณหมอนิติเวชแล้ว ดูครับ
การชันสูตรบาดแผลนะครับ ทางการแพทย์บอกว่าแผลที่เกิดบนต้นขาและขาของคุณแตงโมเข้าได้กับใบพัดเรือ นะครับ ก็คือ ตกลงจากเรือแล้ว ขา ก็สันนิษฐานว่าถูกดูดเข้าไปหาใบพัดเรือนะครับ
แผลส่วนใหญ่อยู่ที่ด้านล่างของร่างกายค่ะ บอกได้แค่ว่าเกิดจากของมีคมนะคะ แต่ว่าเกิดจากของมีคมอันไหนเนี่ยบอกไม่ได้
ตำรวจสภ. นนทบุรี ได้นำใบพัดเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุซึ่งเป็น วัตถุพยานสำคัญ ออกไปให้แพทย์นิติเวช ทำการทดลองเพื่อเทียบกับบาดแผล บนร่างของน้องแตงโม
พอดีมันเบลอเยอะเห็นว่าเอาใบพัดเปล่าๆมาหมุน
เอาง่ายๆที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยหมุนๆอยู่นั่นก็คือใบพัดเรือ
นะ ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วที่คุณหมอตั้งข้อสังเกตไว้ตั้งแต่ตอนแรกบอกว่าใบพัดเรือมันตกน้ำแล้วก็มีการไปงมได้ขึ้นมาวันที่3มีนาคม
ใช่
ซึ่งทั้งที่แพทย์นิติเวชและเจ้าหน้าที่ ตำรวจนั้นถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการแอบนำเอาหลักฐานออกมาแบบผิดปกติหรือไม่ และที่สำคัญนั้นการทดลองดังกล่าว ซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการชันสูตรในรอบที่2นั้น ยังมีการสร้างบาดแผลให้มากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ในการชันสูตรครั้งแรกโดยแพทย์นิติเวชนั้นพบบาดแผล ที่ขาของน้องแตงโมเพียง 11 บาดแผลเท่านั้น แต่การชันสูตรที่2กลับพบว่ามีบาดแผลเพิ่มขึ้นถึง 22 บาดแผล และต่อมาในการแถลงสรุปคดีการเสียชีวิตของน้องแตงโมเมื่อวันที่ 24 เมษายน ปี 2565 โดยตำรวจภูธรภาค 1 และตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ได้ระบุว่าร่างของน้องแตงโมนั้นมีบาดแผลถึง 26 บาดแผล คำถามสำคัญก็คือ ทำไมจำนวนบาดแผลเพิ่มขึ้น 3 เท่าจากเดิม การทดลองใบพัดเรือก่อนที่จะมีการชันสูตรครั้งที่2เกิดขึ้น ทำให้เกิดบาดแผลเพิ่มเติมหรือไม่ และการนำใบพัดไปทดลองก่อนที่จะมีการชันสูตรรอบที่2นั้น ตำรวจสภ.นนทบุรีนำใบพัดเรือที่เป็นวัตถุพยานสำคัญ ไปให้แพทย์นิติเวชทดลองรอยแผล ด้วยการเทียบโดยไม่ได้แจ้งให้ครอบครัว และทนายความทราบหรือเปล่า การกระทำเช่นนี้อาจถูกมองว่าเป็นการสร้างหลักฐานให้สอดคล้องกับคำให้การของเจ้าหน้าที่หรือไม่ และที่สำคัญมันก็เกิดข้อกังวลว่าหากใบพัดเรือเป็นสาเหตุจริง แผลควรจะมีลักษณะที่เป็นรอยฉีกขาดไม่สม่ำเสมอขออภัย แต่ภาพที่ตำรวจนำมาแถลงนั้นกลับเป็นแผลที่เป็นเส้นตรงเป็นบ้าง ไม่ตรงจากลักษณะใบพัด จากการทดลองใบพัดเรือก่อนที่จะมีการชันสูตรรอบที่2นั้น อาจทำให้การ มีการปนเปื้อน หรือมีการเปลี่ยนแปลงหลักฐานหรือไม่ สำหรับประเด็นนี้เป็นที่คลางแคลงใจ กับประชาชนทั่วไปและมันสะท้อนปัญหากระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่สามารถ และไม่เคยให้คำตอบที่ชัดเจนอาจนำไปสู่ความสูญเสียศรัทธาอย่างถาวรในกระบวนการยุติธรรมของไทย